ไปที่สิงคโปร์ดีกว่าค่ะ
อืม
มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์เขาได้กล่าวในแถลงการณ์ของเขานะคะว่าพวกเขากำลังผลิตเครื่องมือที่จะช่วยให้สามารถตรวจเชื้อโควิดได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นค่ะแล้วก็ยังให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำได้ภายใน1นาทีวิธีการของมหาวิทยาลัยแห่งชาติของสิงคโปร์เขาคือ เป่าค่ะเป่า ทดสอบลมหายใจด้วยการเป่าเข้าไปในอุปกรณ์ซึ่งตอนนี้ได้รับการอนุมัติให้ใช้ในสิงคโปร์แล้วหลายๆคนก็บอกอ้าวเป่ามันจะรู้ได้ยังไงคือเทคโนโลยีของเขาเนี่ยนะคะจัดทำขึ้นโดยสตาร์ทอัพในสิงคโปร์ที่ชื่อว่า
อืม ครับ
Breathonix ซึ่งใช้งานได้เหมือนกับเครื่องเป่าตรวจจับปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายโดยเครื่องนี้จะวิเคราะห์เชื้อโดยใช้ซอฟต์แวร์ Machine Learning เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับสารประกอบในลมหายใจของคนที่มีเชื้อโควิดหลังจากได้ทดลองใช้ไปสักระยะเนี่ยมีความแม่นยำถึง 90% นะคุณหนุ่ย
นี่หลักการทำงานของงานเป่าครั้งนี้นะครับก็คือเครื่องนี้ให้ลมเนี่ยเข้าไปในอุปกรณ์เพื่อจะวิเคราะห์เชื้อนะลมจากปากเรานี่แหละนะฮะซึ่งทางผู้ผลิตก็กล่าวว่าลมหายใจของคนปกติเนี่ยกับผู้ป่วยติดเชื้อจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะฉะนั้นนอกจากนี้ตัวท่อก็จะเป็นท่อเป่าแบบใช้แล้วทิ้งป้องกันการติดเชื้อโรคกันโดยลมหายใจจะเข้าไปในเครื่องผ่านวาล์วทางเดียวพร้อมกับตัวกรองน้ำลายนะครับที่จะเข้าไปปนเปื้อนอยู่ในนี้ด้วยก็ต้องเป่าแรงหน่อยนะมีละอองน้ำลายออกมานะครับตามรายงานของสื่อท้องถิ่นก็กล่าวนะครับว่าสิงคโปร์เนี่ยจะคัดกรองนักเดินทางขาเข้าจากมาเลเซียที่ด่าน
อืม
Tuas ทางด้านตะวันตกของเกาะในการทดลองในอุปกรณ์ดังกล่าวนะครับจะต้องทำควบคู่ไปกับการตรวจแบบเดิมที่เรียกว่า Antigen Rapid Test ใครก็ตามที่มีผลตรวจเป็นบวกก็ต้องมาตรวจแบบ RT-PCR ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะยังไม่สามารถใช้เครื่องเป่านี่เป็นตัวบอกว่าคุณเป็นโควิด
อืม
แต่ว่าเร็วไงเข้ามาปุ๊บเป่าปูดเป่าปูดเป่าปูดเดินไปพัก1นาทีปุ๊บพอผลออกปั๊บอ้าวเดินไปต่อที่ RT-PCR สินะเพื่อให้มั่นใจนะครับฉะนั้นใครที่ผลเป็นลบคุณก็เดินต่อจากด่านไปได้เลยนะครับก็เป็นวิธีการ
อืมอืม
ที่ก้าวหน้ามากๆนะครับแล้วก็ทำให้ค่อนข้างไวอันนี้ก็เป็นผลจากการที่รัฐบาลสิงคโปร์สนับสนุนส่งเสริมสตาร์ทอัพภายในประเทศอย่างดีมากมาโดยตลอดนะครับ
อืม
ทำให้เกิด ชิ้นงานที่สามารถนำมาใช้ได้เนี่ยสังเกตดูไหม
ค่ะ
งานดีไซน์ต่างๆอันนี้ดูเอาจริงๆนี่คือ prototype ของเขานะครับแต่เป็น prototype ที่ดูเหมือน
อืม
finish good มากดูเหมือน product ที่เสร็จแล้วอะใช่ไหมคือเขาเองค่อนข้างให้ความสำคัญกับรูปทรงดีไซน์อะไรต่างๆมากๆในแง่ของสินค้า
อืม อืม
prototype นะครับซึ่งถ้าบ้านเรา prototype งานไทยประดิษฐ์เนี่ยส่วนใหญ่เราไม่ได้เจอรูปทรงนี้เราจะเจอมันจะเป็นท่อแป๊บอยู่มันจะเป็นเหล็กเป็น เป็นหุนๆเป็นหลอดๆท่อๆมานะซึ่งอาจจะยังดูไม่ดีนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในอนาคตก็จะถูกพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่านี่คือสตาร์ทอัพจากสิงคโปร์แท้ๆเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ซึ่งมันก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะ 90% เลยทีเดียว แล้วก็ดิฉันว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือนะ
ครับผม
เพราะว่าเราก็รู้ว่าโควิดเนี่ยเวลามันแพร่กระจายเชื้อ มันแพร่กระจายมาจากลมหายใจ จากน้ำลาย สารคัดหลั่งจากน้ำลายใช่ไหม การเป่าแบบนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะตรวจเชื้อจากน้ำลายได้ด้วย
ใช่เลย
อ้อ นี่อาจจะเป็นสินค้าขายดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในอนาคตก็ได้นะคะ แต่ก็บางคนบอกว่า อ้าว แล้วมันจะเชื้อจริงไม่จริง คือถ้าเขารู้ว่าเป็นบวกปุ๊บเนี่ย เขาก็จะไปตรวจ RT-PCR อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะยืนยันผลนั่นเองนะคะ